สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่บทวิเคราะห์ยูโรเทียบดอลลาร์ปอนด์เทียบดอลลาร์ ทองคำและบิตคอยน์นะครับ ประจำวันที่ 20 พฤษภาคม 2564 กับสถาบัน ที่ให้ปรึกษาด้านตลาด Forex FXpfx-Learning เช่นเดิมนะครับก่อนที่จะเข้าเรื่องของการวิเคราะห์นะครับเราต้องบอกกันว่าการวิเคราะห์เป็นการวิเคราะห์ทางเทคนิคนะครับแล้วก็ไม่มีการอิงกับโบรกเกอร์ใด แล้วก็ไม่ได้ชี้ชวนหรือเชิญการลงทุนใดๆเข้ามาเลยนะครับเราแค่วิเคราะห์ให้ทุกท่านนะครับนำไปพิจารณากันเอาเองนะครับโอเค มาเริ่มกันเลยที่คู่แรกนะครับยูโรเทียบดอลลาร์นะครับยูโร EU นะครับ EU เนี่ยต้องบอกว่า เมื่อคืนนี้นะครับมีการเอาต้อง นะครับโดนกระทุ้งหนักนะครับต้องบอกกระทุ้งหนักเลยนะครับก็คือร่วง ลงมานะครับก็ ถือว่า ราคาเนี่ยนะครับได้หลุดกรอบตรงนี้แล้วนะครับ หลุดกรอบตรงนี้แล้วก็โอกาสเนี่ยมันหลุดมาถึงตรงนี้เลยนะโอ้ไม่ใช่ธรรมดานะการลงมาเนี่ยไม่ใช่ธรรมดาเลย เนี่ยลงมาถึงตรงนี้เลยเนี่ยจริงๆจะต้องไม่หลุดตรงนี้นะ นี่ถือว่าลงมาได้ นะครับคราวนี้ เดี๋ยวลุ้นว่าเดี๋ยวอย่างนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตซูมเนาะซูมขึ้นไป เดี๋ยวคราวนี้เนี่ยตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวจะขึ้นไปที่เส้นสีน้ำตาลนะ เนี่ยขึ้นมาตรงนี้นะ ถ้าไม่เบรกอะลงนะลงเลยลงมานี่ นะ ลงมานี่เลยคุณก็ต้องรอนะ รอว่า ขึ้นมานี่ไหมแล้วเดี๋ยวจะลงมานี่หรือเปล่านะแต่ตอนนี้อย่าเพิ่งทำอะไรนะต้องรอก่อน แต่ถ้าเกิดว่า หลุดตรงนี้ได้นะ เนี่ยหลุดตรงนี้ได้ ก็ตามนี้นะ โอเคในรูปเลยนะ แต่ถ้าการซื้อใช่ไหม ก็ต้องเบรกตรงนี้ก่อนแหละนะเพราะว่า <coughs> เบรกตรงนี้หรือว่า อย่างน้อยก็ต้องยืนสีแดงก่อนนะ ยืนสีแดงก่อนแล้วหรือไม่ก็เบรกที่สีน้ำตาล นะแล้วก็เป้าหมายก็จะเป็นที่สีขาวนะ ตามนี้เลย หรือว่าจะเป็นตรงนี้ก็ได้ เนี่ยข้างบนเนี่ย แต่ถามว่าถ้าเบรกตรงนี้ได้เนี่ยโอกาสที่จะเบรกตรงนี้ก็มีสูงมากแล้วก็เป้าหมายก็จะเป็นสีขาวตรงนี้นะครับผม โอเค คราวนี้เดี๋ยวมาดูที่4ชั่วโมงดิ โอเค4ชั่วโมง โอเคครับก็อย่างที่เห็นว่ากราฟเนี่ยจะเริ่มตั้งฐานแถวเส้นสีฟ้า นะ เส้นสีฟ้าเริ่มตั้งฐานแต่ก็มองว่าโอกาสที่ราคาจะดีดไปเส้นสีน้ำตาลและลงก็มีสูงมากนะครับผม โอเคในกราฟของ1วันก็แบบนี้แหละนะประมาณนี้เลยนะครับก็แนวโน้มยังคงเป็นขาขึ้นนะในกรอบกราฟวันนี้ยังเป็นขาขึ้นอยู่ นะแต่อย่าลืมว่าการขึ้นมันต้องมี การพักด้วยนะถ้าเกิดว่าหลุดที่สีฟ้าก็มีโอกาสที่จะเทลงมาที่สีชมพูแล้วก็สีเขียวแค่นั้นเองนะครับผม โอเคมาดูต่อที่ปอนด์ ตอนนี้เดี๋ยวผมต้องขอตีฟิโบนัชชีใหม่นะแล้วก็เดี๋ยว มาลุ้นว่าตรงนี้เนาะ โอเค ปอนด์นะครับตอนนี้เนี่ยราคาได้ขึ้นไปที่ สีฟ้าข้างบนนี้นะแต่ เหมือนกับว่าการเบรกเนี่ยไม่ได้เบรกไปที่ตรงนี้ นะไม่ได้เบรกมานี่ตรงนี้ก็ราคาไม่ได้สามารถที่จะขึ้นมานี่ได้แล้วก็มีการลงลงมาเพราะฉะนั้นเนี่ยเรา ให้จุดที่ว่า ราคาเนี่ยไม่เบรกนะไม่เบรกแล้วก็ ราคาเนี่ยปัจจุบันอยู่ที่ตรงนี้เนาะเดี๋ยวถ้าอย่างนี้เนี่ยนะมีโอกาสที่จะ ทิ้งลงมาที่สีชมพูนะเพราะว่าตอนนี้แท่งเทียน อันแรกก็กลืนกินไปหมดแล้วนะหรือถ้าจะให้ดี อาจจะมีการ rebound ขึ้นไปที่สีฟ้านะแล้วก็ไม่เบรกแล้วก็ลงมาที่สีชมพูต่อมานะครับผมโอเค ประมาณนี้นะครับผมประมาณนี้เลย โอเค ก็ลุ้นว่า ของปอนเนี่ยลุ้นว่า rebound นะแล้วค่อยทำอะไรต่อไปนะครับผม มาดูที่ทองคำนะครับทองคำนี่ก็อย่างที่เห็นว่า โอ้ราคาก็ขึ้นไปนะครับแล้วก็ขึ้นไปแล้วก็ตามที่เห็นเลยว่าราคาเนี่ยไม่สามารถเบรกที่ตรงนี้ได้นะครับตรงนี้ได้ เป็นราคาเป้าหมายด้วยนะครับ ก็สีฟ้าเลยนะ อันนี้เนี่ย ก็ต้องตีเฟโบใหม่นะตีเฟโบใหม่ ก็จะต้องตีตรงนี้ มาตรงนี้เนาะ โอเค ก็ ตรงนี้มาถึงตรงนี้เนี่ยนะครับ สังเกตว่าเดี๋ยว ราคาเนี่ยอาจจะมีการ rebound ขึ้นมาแถวนี้ นะ เดี๋ยวผมขอซูมก่อนเนาะ rebound ขึ้นมาแถวนี้ นี่ ตรงนี้เป็นแนวต้านเนี่ยตรงเนี้ยมันไม่เบรกตรงเนี้ยแล้วนี้พอมันลงมาที่ตรงจุดนี้น่ะมันก็ดีดขึ้นมาที่ราคาเป้าหมายตรงนี้ แล้วก็ลงเพราะฉะนั้นเนี่ยจุดที่จะสังเกตก็คือว่าเดี๋ยวจะเบรกเดี๋ยวจะขึ้นมาตรงนี้ นะที่สีแดงนะแล้วก็ ถ้าเกิดว่าไม่เบรกเนี่ยก็คือลง ตรงนี้ นะหรืออาจจะเทมาถึงนี่เลยก็ได้ นะครับผม โอเคประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับทองคำ ก็ทองคำเนี่ยนะแนวโน้มยังคงเป็นขาขึ้นอยู่นะครับผมยังคงเป็นขาขึ้นอยู่แต่ในกรอบของกราฟ day นะครับในกรอบของกราฟ day ทองคำนี่ต้องบอกว่า อาจจะมีการพักฐานลงมาด้วยนะเพราะว่า ตัวแท่งเทียนเนี่ยนะครับตัวแท่งเทียนมันเริ่มที่จะอ่อนแรงนะครับแล้วก็การขึ้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นการขึ้นที่1 2 3 4เนี่ยแล้วก็พักก่อนเดี๋ยวพักก่อน นะพักก่อนพักถามว่าจะพักมาถึงไหนเนี่ยเดี๋ยว อ่ะโอเคได้อยู่ ก็อาจจะพักมาถึงตรงนี้นะครับ เส้นนี้ นะเส้นนี้มันรองรับกับเส้นนี้เนาะหรือถ้าแบบไม่เลวร้ายก็จะเป็นแถวนี้ เพราะแถวนี้ มันเจอกับตรงนี้ นะ แถวนี้นะ แถวนี้ดูเส้นนี้นะ มันจะมีแถวๆบริเวณแถวนี้ แถวนี้ ก็ตรงนี้ไม่ได้แข็งแรงมากนะตรงนี้ไม่ได้แข็งแรงมากแต่ตรงนี้อาจจะรับอยู่เหมือนกันนะครับอาจจะรับอยู่เหมือนกันถ้า ลงมาได้นะถ้าลงมาได้โอเค ประมาณนี้งั้นเดี๋ยวผมขอ ลบเส้นนี้ออกไปก่อนนะแล้วเดี๋ยว ผมขออนุญาต ทำตรงนี้เนาะ โอเคเส้นนี้เดี๋ยวขอให้เป็น อาจจะเป็นสี สีเนี่ยสีครีมหน่อยโอเค โอเคตรงนี้เนี่ยนะ มีการอาจจะมีการย่อลงมาแถวสีครีมตรงนี้นะ ถามว่าทองคำเนี่ยซื้อได้ไหมซื้อได้นะซื้อได้ถ้าคุณซื้อที่ราคาต่ำๆแล้วคุณก็ถือไปเลยนะแต่ถ้าเกิดว่าคุณมาตรงนี้แล้วเนี่ยคุณก็อย่าเพิ่งไปทำอะไรแค่นั้นเองนะครับผม โอเค ประมาณนี้สำหรับทองคำ ดูที่บิตคอยน์มากเนี่ยบิตคอยน์โอ้โห อย่างที่บอกว่าราคาเนี่ยนะ แค่ตรงนี้ตรงนี้มันแค่นิดเดียวบิตคอยน์โอ้โหการขึ้นลงนี่ มหาโหดนะคุณที่เล่นเนี่ยคุณต้อง มี คือบิตคอยน์มันดีที่ว่า คุณอาจจะแบบไปซื้อนะไปซื้อก็คือมีเงิน500คุณก็ซื้อในจำนวนของ Bitcoin ที่ 0.00001 เลยอะไรอย่างเงี้ย อันนี้มันสามารถทำได้อย่างนี้ไง มันก็ดีอย่างนี้แหละนะอันนี้ก็ Bitcoin เนี่ยนะแต่ถ้าคุณมาเทรดใน รูปแบบนี้มันไม่สามารถที่จะ เทรดได้จำนวนเต็มถูกไหม พอมันเทรดได้จำนวนไม่เต็มเนี่ยถ้าคุณติดเนี่ย คุณก็มีโอกาสที่จะ โดนได้นะโดนได้อันนี้ผมเตือนทั้งสองฝั่งเลยทั้งข้อดีและข้อเสียนะ แต่ Bitcoin เนี่ยถ้าคุณซื้อในเว็บ ต่างๆเนี่ยที่เขา พูดกันอยู่เนี่ยนะผมไม่บอกแล้วกันว่าเว็บอะไรนะแต่มันก็สามารถซื้อมาเป็นของเราได้นะไม่ว่าราคาจะขึ้นจะลงเนี่ยเราก็ไม่ต้องมีการเติมเงินไปลากตรงนั้นแค่นั้นเองนะครับผมข้อดีมันคือตรงนี้ โอเค Bitcoin นะ ตอนนี้ราคาเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเริ่มที่จะหลุดเส้นสีส้มละนะ แล้วก็มีเมื่อวานเนี่ยมีการเทลงมาถึงเส้นสีขาว ถือว่าไม่ดีเลยนะ Bitcoin อ่ะเพราะว่า หนึ่งคือราคาเนี่ย ถามว่าราคาปิดแก๊ปไหมก็ปิดนะข้างบนเนี่ยปิดช่องว่างแต่ไม่ถึงกับว่าปิดแล้วเลยมาถูกไหมแล้วก็ราคาก็ร่วงลงมาเลย โอเคก็ Bitcoin ผมก็มองว่าโอกาสที่ คือถ้ามันหลุดต่ำกว่านี้เนี่ยโอกาสที่จะ ขึ้นมาเนี่ยนะ อาจจะมีการลงมาเส้นสีขาวอย่างนี้เดี๋ยวผมขอวาดเส้นให้ดูเลยเนาะ วาดให้ดูเลย ลงมานี่ ปึ๊บ ปึ๊บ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 แล้วก็ลงต่อ นี่นะ นี่สังเกตไหมมันคืออะไรเห็นไหม เห็นไหม เหมือนกันไหม โอเคก็แบบนั้นแหละนะครับแบบนั้นแหละ คือ อันนี้ผมว่า ไม่แน่ใจนะว่ามันเป็นรูปแบบอะไรแต่ถ้าเป็นลักษณะนี้เนี่ยก็ อาจจะมีการเทยาวเหมือนกันนะครับผมประมาณนี้นะครับสำหรับ Bitcoin นะครับ โอเคจบกันไปแล้วสำหรับการวิเคราะห์นะทั้ง4คู่เงินนะครับยูโรปอนด์ทองคำและ Bitcoin นะครับผมเพิ่ม Bitcoin มาด้วยนะครับเพราะช่วงนี้เป็นกระแสฮิตฮอตจริงเลยนะครับก็ถ้าคุณไม่เก่งเทรดแต่คุณมีเงินคุณก็ไปหาการ์ดจอหรือจะเป็นตัวฮาร์ดดิสก์นะเดี๋ยวนี้มันขุดด้วยฮาร์ดดิสก์ละนะ ขุดด้วยหน่วยความจำฮาร์ดดิสก์ที่1เทราไบต์นะ ก็ไปหาขุดเอานะผมก็ถ้าคุณมีตังค์คุณก็ไปหาขุดนะแต่ถ้าคุณไม่มีตังค์เยอะนะแล้วคุณ หรือคุณมีตังค์แต่คุณอยากจะ เล่นเอาสนุกสนานนะคุณขี้เกียจขุดคุณก็ นะไปเทรดเอาแค่นั้นเองนะคุณก็ไปซื้อมาเป็นของตัวเองก่อนนะแล้วเดี๋ยวราคาขึ้นอะไรก็ค่อยขายไปแค่นั้นเองนะครับผม ประมาณนี้นะครับสำหรับการวิเคราะห์ภายในวันนี้นะครับก็เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับ ย้ำว่าทุกอย่างเป็นการวิเคราะห์ทางเทคนิคไม่ได้ชี้ชวนหรือว่าเป็นการลงทุน ผมเพียงแค่เป็นคนหนึ่งที่ อยากจะมาวิเคราะห์ให้แล้วก็อยากจะมาพูดคุยในเรื่องที่เราชอบกันนะในเรื่องที่เราหลงไหลและเราชอบในเรื่องของกราฟ และก็ในเรื่องของการวิเคราะห์นะครับผมทั้งหมดทั้งมวลก็อยู่ที่ทุกท่านที่จะดูบทวิเคราะห์แล้วคุณจะเอาไปพิจารณาเอาเองแค่นั้นเองนะเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ